สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาเขียนทศนิยมที่เป็นทศนิยมซ้ำในรูปแบบเศษส่วนให้ดูกันนะคะ โดยที่ว่าเราจะใช้เรื่องอนุกรมเข้ามาช่วยเนาะก็ก่อนอื่นเรากระจายตัว 0.3 ซ้ำเนี่ย มันจะกลายเป็น 0.3 ที่บวกกับ 0.03 แล้วก็บวกกับ 0.003 บวกอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ไม่มีที่สิ้นสุด ถ้าเราดูจากอันนี้ตัวนี้คือตัวแรกเนาะมันก็คือ a 1แล้วถ้าจาก 0.3 กลายไปเป็น 0.03 มันก็คือเลขที่คูณด้วย 0.1 เพิ่มเข้าไป ซึ่งตัวนี้คือตัว r แล้วมันเป็นอนุกรมอนันต์ เพราะฉะนั้นถ้าค่า r เราไปใส่ absolute แล้วมีค่าน้อยกว่า 1 เราสามารถหาอนุกรมอนันต์ได้นะคะ ก็ใช้สูตรไปเลย s อนันต์จะมีค่าเท่ากับ a 1ส่วนด้วย1ลบ r แทนค่าลงไปก็คือ 0.3 ส่วนด้วย1ลบ 0.1 แล้วก็ได้ 0.3 ส่วนด้วย 0.9 จุดตัดเลขกันก็เหลือ3ส่วน9หรือตัดเป็นเศษส่วนอย่างต่ำคือ1ส่วน3นะคะ อันนี้ก็คือคำตอบข้อนี้เนาะ ถ้าใครถูกใจก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม มีคำถามก็ถามกันมาได้นะคะ วันนี้ก็